สวัสดีค่ะ พบกับมั่งมี สเตชั่น เมื่อตอนเย็นนี้นะคะ เอาเสามาส่ง ลูกค้านะคะ ในวัด บ้านลูกค้าอยู่ใกล้ๆวัดนะคะ ก็เลย เขาให้มารอในวัด แล้วก็นั่งรอเดี๋ยวเขาจะเอารถ มาเอา เสาเองนะคะ เอาเสาเยอะมาไม่เยอะนะคะ ก็เลยเอารถปิกอัพใส่มาค่ะ ตอนเย็น เด็กเลิกโรงเรียน ก็เลยเอามาให้ลูกค้า อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมบรรยากาศ ก็เลยได้ คลิปมาคลิปนึงเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เลยถือโอกาสให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ ในวัดตอนเย็นๆ เป็นบรรยากาศที่ สงบเงียบ อากาศดีมากเลยค่ะตอนเย็น เนี่ยค่ะ มีทั้งเสียงนก เสียงลม อากาศเย็นสบายมากค่ะ เนี่ยค่ะ อากาศบรรยากาศของวัด ตามวิถีชาวบ้านเราเนี่ยค่ะ บ้านคนแถวนี้ก็จะอยู่ข้างๆวัด ตอนนี้เรานั่งรอ เนี่ยค่ะ บ้านก็จะอยู่ข้างๆวัดเนี่ย อันนี้จะออกทางด้านหลังวัด ตอนนี้เรานั่งรอค่ะ เขากำลังไปเอารถมา ตอนนี้รถมาค่ะ ถอยแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอาเสาจาก หลังรถของเราขึ้นไปที่รถคันขาวค่ะ แล้วลูกค้าแล้วเขาก็จะขับ เอา เข้าไปเอง เขาไม่ให้เราเข้าไป อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้มั่งมีสเตชั่นด้วยนะคะ อ้อ อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจากใจจาก มั่งมีสเตชั่น ขอบคุณค่ะ